สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ย จำปาดงนะคะ โอ้ผู้คนมาเยอะนะคะแต่ฝนฟ้าไม่เป็นใจ อ๋อ เนาะ นี่นะคะอสมเราก็กำลัง จัดเตรียมคนผู้คนก็มา ก็เปียก เปียกปอนไปหมดเลยนะคะ ก็มาเป็นจิตอาสาก็ต้องช่วยให้ ผู้มีนะคะผู้มี ได้รับของนะคะถุงพระราชทานนะคะก็ต้องมาจัดเตรียมรอ ช่วยเหลือเนาะคะผู้ที่ได้รับของนะคะเช่นผู้เฒ่าผู้แก่เนาะที่เขา นะคะโอ้ ผู้คน ตอนนี้กำลังมาหลั่งไหลมา เต็ม จัดเตรียมนะคะจัดเตรียมสถานที่นะคะก็ โอ้เนาะ มันก็เลยแฉะโอ้ชุลหุกไปหน่อยนะคะเพราะว่าฝนฟ้าตกมากนะคะตกทั้งวันทั้งคืนนะคะ เราก็นะคะเป็นจิตอาสาก็ต้องได้มาช่วยกันดูแลนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานะคะยังไม่ถึงเวลานะคะมาตั้งแต่เช้านะคะ น้ำก็ท่วมเข้ามาในสนามแล้ว นี่นะคะน้ำท่วมสนามแล้วตอนนี้ก็ต้องได้เร่งเครื่องสูบน้ำออก เพราะว่าน้ำเยอะนะคะฝนตก ฝนก็ตกแรงมากเลยเนาะ นี่ผู้คนกำลังหลั่งไหลกันมาเยอะแยะนะคะ น้ำก็ เออนองเข้ามาเพราะว่าฝนไม่หยุดนะคะฝนไม่หยุดนะคะตก ก็ต้องจัดเตรียมนะคะเพราะว่างานใหญ่มากเลยนะคะนี่นะคะ โดมก็ตั้งสามหลังนะคะเพราะว่านะคะ เตรียมนะคะผู้คนนะคะต้องได้
ว่าได้เช็คบัตรประชาชนบ่ครับเนี่ย
ฮะ
ว่าได้ตรวจบัตรประชาชนอีกอย่างหนึ่งบ่
อยู่คุณแล้วก็ได้นี่แล้วก็ไปหาหมองนางเลย
ได้นี่ก็แล้วบ่
จ้า
ก็ตรวจตรวจคัด
เขาตรวจแล้วเนาะเนี่ยดังแล้วเนาะ
ตรวจแล้ว มาท่านได้แย่เท่าเขาตรวจมือซื้อ
บ่คือว่าเขาว่าให้ไปตรวจ ตรวจซะก่อนเพราะว่าสิได้รับกับองคมนตรีเขาว่าให้ตรวจ
คนน้อยๆน่ะว่าตรวจแล้วก็ให้มานี่เลย
บ่
เพราะว่าเพราะว่าคัดของแล้วนะคัดของทั้งนา
ไปตาม โอ้ อาตามหมู่บ้านเลยค่ะอยู่อยู่จุดไหน อยู่บ้านใดก็ไปนั่ง โอ้ยเนาะ ลำบากลำบากเพราะว่าฝนตก อยู่หมู่หมู่ใดหมู่ใดหมู่บ้านใดก็ไป อืม <laughs> เดี๋ยวสิจัดการนะคะเนาะ เดี๋ยวสิบอกว่าให้ไปอยู่จุดใด เพราะว่ามันตั้งสิบหกหมู่บ้านเนาะ สิบหกหมู่บ้านโอ้ย อะ กำลังกำลัง มันก็ลำบากลำบนเนาะมันฝนตกก็เป็นจังซี่ล่ะ คณะเจ้าหน้าที่ก็ ช่วยกันเนาะพากันช่วยกันสู่บ้านสู่เมืองอะไรเพราะว่ามันคนมันหลายนี่เร่งเครื่องสูบน้ำออกแล้วน้ำเต็มเนาะ คุณว่าสิจัดจัดเตรียมก็ยังบ่ทันได้จัดเตรียมเพราะว่ามันโอ้ยเนาะของมันหลาย ก็กำลังหลั่งไหลกันเข้ามานะคะ มู ตอนนี้พวกเราก็เป็นนะคะ ช่วยกันช่วยกันนะคะเพราะว่านะคะ โอ้ประชาชนกำลังหลั่งไหลกันเข้ามาเยอะนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะยังยังไม่ถึงเวลานะคะยังไม่ถึงเวลาเราก็ต้องได้ทำการนะคะเร่งเครื่องสูบน้ำออกเพราะว่าน้ำจะเอ่อนองเข้ามานะคะเต็ม ตอนนี้นะคะก็ยังช่วงเช้าอยู่นะคะยังช่วงเช้าอยู่เนาะตอนก็คงจะยังไม่ได้เวลาเพราะว่าคงจะได้เวลาก็ประมาณ สักสิบเอ็ดโมงนะคะเพราะว่ามัน ฝนฟ้าเนาะฝนฟ้าตกก็ต้องได้นะคะนี่นะคะเร่งเครื่อง สูบน้ำออกไปโน้ยเออนองเข้ามาแล้วนะคะน้ำอสมก็ต้องได้นะคะดูแลช่วยกันนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเนาะโอ้โห ผู้คนเยอะมากเลยนะคะ ต้องได้ช่วยกันนะคะเตรียมนะคะเพราะว่าต้อนรับนะคะแขกเรือมากันเยอะมากเลยนะคะ หลายหมู่บ้านเนาะมันก็เลยต้องนะคะ เนาะซอยกันซอยกันเอา น้ำเอาในออกเด้อมันน้ำหลายโพดผุ่นมาแล้วมาแล้วโอ้ยเนาะทั้งเสียมทั้งหยังหามไปหามมาเพราะว่ามันหลายหลายผู้หลายคนเนาะกำลังมาตอนนี้กำลังเต็มอยู่ป๊าดเนาะ นี่นะคะสามหลังคู่คนป๊าดเนาะแนวนี้ละองคมนตรีมาเนาะยินดีเนาะค่ะเนาะ เฮาก็มีความยินดีโรงเรียนบ้านกกตูมเนาะได้องคมนตรีมาเยี่ยม ฮะกำลังจัดอยู่เตรียมอยู่ว่าหมู่บ้านเริ่มมันหลายหมู่บ้านเนาะตอนนี้ก็ ก็ซอยเดียวหั่นละเอาไอ้ได้เลยมันฝนตก พากันซอยกันซอยกันเด้อค่ะพี่น้องโอ้ยเนาะอสมเฮาก็หลายเนาะตั้งสิบหกหมู่บ้านมาซอยกัน วันนี้ก็กำลังจัดเตรียมให้มันเป็นความเป็น โอ้ยหมดก็หลายเนาะไอ้นี่เลยมัน ฝนตก ฝนตกมาเนาะน้ำกระท่วมโอ้ย ซอยเหลือซอยเหลือ เร่งเครื่องสูบน้ำออกตอนนี้ก็กำลัง เอามาหลายแล้วมาหลายหมู่บ้านแล้ว เต็มผู้คนก็หลายหลาย
เดี๋ยวอีกประมาณสักสิบโมงนะครับเราจะมีการคัดกรองมีการขึ้นจอเพื่อติดตั้งจอครับนะครับ หมู่ที่หนึ่งครับยกมือครับหมู่หนึ่งทั้งหมดครับจากหมู่ที่หนึ่งห้าสิบคนยกมือครับ
อสมของเราก็กำลังช่วยกันนะคะนี่จิตอาสาก็เยอะนะคะ
ที่เหลือมีไหมครับข้างนอกมีไหมยังมีหนุ่มไหม
จิตอาสาเราก็เยอะมาจัดเตรียมคัดกรองนะคะ
ถ้ามีหนุ่มเหลือขึ้นมาครับหมู่หนึ่ง
คัดกรองแล้วก็เข้ามาในโดมนะคะประรำ
จากเจ้าหน้าที่ ทางอำเภอทางเทศบาลกกตูมนะครับช่วยดูด้วยครับนับจำนวนห้าสิบคนครับมือลงครับหมู่หนึ่งมือลง ขยับขึ้นมาด้านหน้าเลยครับ ขึ้นมาครับขึ้นมาด้านหน้าขึ้นมาครับก็เต็มมานั่งทีนี้
ฝนฟ้าก็โอ้เนาะรถก็เข้ามาก็ไม่ได้เพราะว่า
กับเจ้าหน้าที่ช่วยนับนะครับ หมู่ที่หนึ่งนับเองครับห้าสิบที่
นี่นะคะ
นะครับไปด้านหน้าทีนี้จะได้เร็วขึ้น
มันฝนตกน้ำท่วมนะคะมันก็เลยเละนะคะ
อาจิตอาสาขึ้นมาเลยครับจิตอาสาช่วยอยู่กับหน้าที่ครับ
สนามกว้างใหญ่ขนาดนี้ก็ยังนะคะต้อนรับผู้คนได้เยอะขนาด ก็คงจะกำลังเนาะ
ห้าสองแถวที่สี่สิบ
นี่นะคะ
ห้าสองแถวที่
จัดเตรียม
หมู่สองตอนนี้
นำไม้
หมู่สองครับหมู่สอง
ไม้กระดานนะคะมา
หมู่สองห้าหกคน
เพราะว่ามัน นี่ทั้งโคลนทั้งตมนะคะโอ้ยเหมือนกับดำนาเลยนะคะ
ที่เลย โอเค
ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะร่วมด้วยช่วยกันนี่แหละเนาะเพราะว่าเป็นหูเป็นตานะคะแขกบ้านแขกเมืองมา
หมู่สอง สามสิบ อีกหกทางโน้นนับไป
กำลังจัดเตรียมจัดเตรียมนะคะ
หมู่สามครับ
ช่วยกันช่วยกัน
หมู่สาม ต่อท้ายไปเลยครับหมู่สามยี่สิบแปดคน
ช่วยกันช่วยกันช่วยกันเด้อเพราะว่าน้ำมัน
นับเลยครับนับเลยครับนับ ยี่สิบแปดที่ครับจำนวนครับ
นี่แหละฝนตกเนาะฝนตกเราก็ต้องได้ช่วยกันช่วยกัน
แล้วก็จะได้หมู่ ที่หลังนะครับ อยู่ตัวเองเลยจะได้ว่าว่าหมู่ไหนอยู่ไหน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
จะเรียก
ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ไป
สวัสดีค่ะ